ร่วมบุญร่วมบารมีกับที่ก็เคยบวชแล้วก็เคยเป็น ไม่ได้ คนส่วนมากพอจิตออกจากร่างไปแล้วจะรู้ว่า หา หกหกห้า อ่า บอกด้วยความเมตตาธรรมอันนี้เป็นไอ้เราจำเป็น แม้แต่เข็มเล่มหนึ่งพอผ้ามันขาดหาเข็มไม่เจอ
ดูแล้วหนุ่มๆน้อยๆก็เริ่มหมด อ่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ใช่เกินเกินหก
เก็บได้มีจิตเมตตาก็ส่งคืนด้วยครับผมจะขอบพระคุณอย่างสูง แม้แต่วินัยเล็กๆน้อยๆรับประเคนของสิ่งของ เราค่อยๆเปิดวันนี้งานที่วัดนี้ด้วยท่านจะได้เทเข้าก้นบาตร เอาวางไว้เลยเป็นกระมัง
เทเลอร์เนี่ยแล้วก็พิจารณาในเรื่องของภาวนาในการเจริญอานาปานุสติใหญ่ๆเช่นองค์หลวงตาเหมือนพวกเราที่มาในวันนี้ เราไม่ได้ทำบุญร่วมกันไว้เราจะไม่มีการเจอกันเพราะฉะนั้นอยู่ต่อไปไม่ได้แล้วตอนนี้
เตนังรัต
นางรัต
สะ
สัพ
เป
เพเต
เต
เต ยสวัสวังอเนกา ทังพลังสิริ
ขอ สมัยหน้าขอได้ใหม่เด้อ
สิบที่สถิตณวัดถ้ำจุนโทแห่งนี้นะครับ หลังจาก ท่านได้สร้างบุญใหญ่ สร้างเจดีย์ถวายองค์พระแม่ครูบาหลวงปู่เจี๊ยะ แล้วก็เป็นเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุซึ่งสร้างอยู่ในอุทยาน ป่าศรีมหาราชซึ่งไม่ใช่การสร้างง่ายๆตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บูชา พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชะวันโต
มหาเตชะวันโต
ธัมมบูชา
ธัมมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโภควโห
พุทธัง
พุทธัง
ธัมมัง
ธัมมัง
สังฆัง
สังฆัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ยาวะ
ยาวะ
นิพพานัง
นิพพานัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ปริสุทโธ
ปริสุทโธ
อหังพันเต
อหังพันเต
ปริสุทโธติ
ปริสุทโธติ
มังพุทโธ
มังพุทโธ
ธัมโม
ธัมโม
สังโฆ
สังโฆ
ภาเรตุ
ภาเรตุ
พุทธศาสนัง
พุทธังติฏฐตุ
เอเตนะสะ
เอเตนะสะ
จวัชเชนะ
จวัชเชนะ
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
สาธุ
สาธุ สาธุ
มหาชัยมงคล วัดป่ามหาชัยเนื้อทองแดงบริสุทธิ์ จากคณะศิษย์วัดป่ามหาชัย น้อมถวายบูชาบรรจุไว้ที่ เจดีย์วิสุทธิธรรมรังสี ถ้ำจุนโทแห่งนี้ มีมูลค่าห้าแสนล้าน มีมูลค่าพระที่ห้าแสนล้าน
วงเล็บกีบ
ห้าแสนล้านยูโร ถ้าใครอยากได้ก็ห้าแสนล้านก็ถวายเป็นเกียรตินะครับ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ ยอดหายนะครับห้าแสนล้าน อันนี้ของวัดป่าภูผาสูงนะครับจะมีเพชรของคุณแม่ เป็นเพชรของคุณแม่แม่หญิงดวงจันทร์เซินซื่อ ศูนย์จุดห้ากะรัตแล้วก็มี พระที่องค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าประทานให้คุณแม่คุณแม่มามีเรื่องทองแล้วก็มีพระรอดลำพูนแล้วก็มี อื่นอีกครับอาจารย์น้อมถวายพระอาจารย์เจ้าครับ ขนคิงลุกเลยขนคิงลุกเลย
อาจารย์ฮะ อาจารย์ให้พระรวยแล้วมูเซอร์ไม่ไม่ให้รวยอาจารย์
ให้มูเซอร์รวย ให้ตลาดเป็นของมูเซอร์เป็นเจ้าของมูเซอร์เป็นเจ้าของตลาดจริงๆสักทีสาธุดังๆ ให้ได้ทุนผมเอานะ ตอนนี้ก็ชื่นใจทีนี้ไม่ถึงเวลาเราบอกให้ได้
สันตังวิปุลังอาราธังตาสังภิกขเวปฏิเวทโย
รัตนตรัยและบูชาด้วยพระคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้นต่อไปนี้ขอท่านทั้งหลายจงหายใจเข้าลึกๆหายใจออกลึกๆสักสามครั้ง แล้วก็ต่อไปนี้ให้ว่าตามอาตมาภาพพอว่าตามเสร็จแล้วอาตมาภาพก็จะว่าคนเดียวต่อไปให้ท่านส่งใจตามไปณบัดนี้ ปัญจสิกขาปทานิ
ปัญจสิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้า
พระธรรมกับพระอริยสงฆ์
พระธรรมกับพระอริยสงฆ์
เป็นสรณะที่พึ่ง
เป็นสรณะที่พึ่ง
ที่เคารพนับถือ
ที่เคารพนับถือ
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
ตราบถึงพระนิพพาน
ตราบถึงพระนิพพาน
ขอสมาทานศีลห้าประการ
ขอสมาทานศีลห้าประการ
คือไม่ฆ่าสัตว์
คือไม่ฆ่าสัตว์
ไม่ลักทรัพย์
ไม่ลักทรัพย์
ไม่ประพฤติผิดในกาม
ไม่ประพฤติผิดในกาม
สามประการ
จงได้รับสมบัติสามประการ
คือมนุษย์สมบัติ
คือมนุษย์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
และนิพพานสมบัติ
และนิพพานสมบัติ
เทพยดาเหล่าใด
เทพยดาเหล่าใด
ที่ได้คุ้มครองรักษาข้าพเจ้า
ที่ได้คุ้มครองรักษาข้าพเจ้า
ทั้งเก้าพระองค์
ทั้งเก้าพระองค์
คือนพเคราะห์
คือนพเคราะห์
กล่าวโดยเฉพาะเจาะจง
กล่าวโดยเฉพาะเจาะจง
คือเทพยดาที่ได้รักษาชนมายุวาน
พร้อมด้วยเหล่าเทพที่เป็นบริวาร
จงได้รับทราบและอนุ
สมาทานศีล
เจริญภาวนา
เจริญภาวนา
พระพุทธศาสนา
ตลอดถึงประเทศชาติและพระพุทธศาสนา
บูชาคุณมารดาบิดา
บูชาคุณมารดาบิดา
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
จงได้ร่วมอนุโมทนาบุญ
จงได้ร่วมอนุโมทนาบุญ
โดยข้าพเจ้าทั้งหลาย
โดยข้าพเจ้าทั้งหลายมาตั้งจิตอธิษฐาน
แผ่กุศลผลทานอานิสงส์
แผ่กุศลผลทานอานิสงส์
ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระบรมราชินีจักรีวงศ์
สมเด็จพระบรมราชินีจักรีวงศ์
ถวายองค์พระสยามเทวารักษาไทย
ถวายองค์พระสยามเทวารักษาไทย
อุทิศแด่ทวยเทพทุกทิศา
อุทิศแด่ทวยเทพทุกทิศา
ตัวฉัน
จงช่วยเสริมเพิ่มบารมีแก่ตัวฉัน
ให้พ้นทุกข์พ้นโศกโชคดีพระทำการสิ่งใดจงสำเร็จ
จะทำการสิ่งใดจงสำเร็จ
ให้ดวงจิตผ่องแผ้วเกษมสาร
ให้ดวงจิตผ่องแผ้วเกษมสาร
ทั้งประสบโชคชัยไกลหมู่มาร
ทั้งประสบโชคชัยไกลหมู่มาร
หน้าที่การงานเจริญรุ่งนิรันดร์เทอญ
หน้าที่การงานเจริญรุ่งนิรันดร์เทอญ
ขอพระสงฆ์ทั้งหลายจงรับสาธุพร้อมกัน อิการกัง สุติยากรวัตถุนัง นมการัต สเตชะสา อันนันตุปัต ดวาเนกา ตถาตถา อนิจจการซึ่งพระสัมพุทธศาสดาจารย์กระทำซึ่งพุทธทัตติยสวัสดิ์ให้ปรากฏในตนจงเสื่อมสูญหายสนิท ส่วนอิทธารมอันเป็นที่ชอบจิตเจริญใจ ทั้งสรรพสิริสวัสดิ์นิราชภัยเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ จักได้ประกาศเทวดา นะกาลปิเตชสาอิมังสุวรรณปตังปชาเดมิสัพพะทุกขาอุปัตตวาอันตรายาจะวินัสสันตุสัพพะสุทธีภวันตุเอมหิทธิกาเดวะ ภุมมาจะสักกวาสิโล เก้าปางสิอ้างลีพระบุรี
ว่าปฏิบัติตามได้จริง
เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทัง
สีเลนะสุขติง
สา ธ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมานสิรังวิโส
ุ สา ธุ
ทะเย
อามะพันเต วินาสายะภริตังภูทมังคลัง วิปัตติปฏิภาหะ
สัทธมนุสาเวสุ อาตัสสะภะคะวะโตนุสาเวสุ อารันตรัง
สาธุดังๆสามครั้ง
สาธุ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
จารานาสัมปันโน สุขโต โลกวิโต อนุตตรโปุริสธรรมสารติสัทธาเทว
อันนี้กลมตั้งแต่เกิด ต้องไปถามประธานสงฆ์ ใหญ่มันนี่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ แต่ต้องมุมกล้อง ครับอันนี้พระเดชพระคุณพระครูศิลากร จะได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะฮะ เราพยายาม พยายามของ
นะครับ ถวายพระสงฆ์
สุ
แล้ว
ปะ
ขอเชิญคุณเรียกเสีย ได้รับ
วาจากัมมังปะทังขินังปะทังขินังมโน กัมมังปะเท เท ปะทังขินัง เม เม พยา ติปะยาสุขังพลังเทเวอายเวติภวันตุเตชยันโต วิจโย โห ติจยัน ตัง ปะโต ปะโม ตันติสุนัข ตังสุมังคลา ทังเกนะ ปะทังเกนะ ลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเว นะสัทธาโส ติ